เมื่อวันอังคารที่ 10 ธันวาคม 2567 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 โดยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ประชาคมก่อนเริ่มงาน และตรวจติดตามการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ได้แก่ งานปรับปรุงเส้นทางลูกรังที่บ้านโนนทองหมู่ 7 ตำบลโคกตะเคียน เพื่อพัฒนาเส้นทางการส่งกำลังบำรุงให้กับกองกำลังสุรนารี และการเดินทางของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ งานขุดลอกแหล่งน้ำณหนองน้ำบ้านช้างหมอบเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ และเพิ่มศักยภาพการเก็บกักน้ำ อาคารบ้านน้ำดื่มณโรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาท 2 และโรงเรียนประชาสามัคคีตำบลแนงมุด โครงการก่อสร้างระบบประปาเพื่อสนับสนุนกองกำลังสุรนารี งานพัฒนาทั้งหมดมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เสริมสร้างความมั่นคงทางทรัพยากรน้ำ รวมถึงสนับสนุนการศึกษาและสุขอนามัยในพื้นที่ห่างไกล และสนับสนุนกองกำลังทหารในพื้นที่ชายแดน เพื่อพัฒนาศักยภาพคน ชุมชน พื้นที่ให้เกื้อกูลต่อการผนึกกำลังป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชน สร้างอนาคตที่มั่นคง และยั่งยืนให้ประชาชนทุกพื้นที่ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54